แม่น
สวัสดีค่ะ อันนี้คือบ้านตาเปิดนะคะ หิวข้าวจังเลย วันนี้จะกินอะไรเนาะ คุณน้องอันนี้ปิ้งอะไรคะ ปิ้งอะไรคะ ปิ้งไก่ ไก่ป่าไก่ภูเขานะคะท่านผู้ชมถ้าไม่โกหกค่ะ สวัสดีคุณแม่ วันนี้
ข้าวเหนียวมีจ้าข้าวเหนียวกับมีจ้า
โอ้เป็นตาแสบแผ่นน้ำนัวนะคะท่านผู้ชมน้ำนัว เราตามอะไรคะพี่นัตตี้วันนี้เรากิน
ตามที่อร่อยอร่อยทานต้องถามเมนูเจ้าของร้านของอะไรเด็ดเด็ด
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ตำสะดุดต้นสะดุดต้นสะดุด
วันนี้คุณแม่จะนำเสนอตำอะไรคะหิว
ตำป่าจ้า
ตำป่านะคะท่านผู้ชม เรามาตัวนี้อยู่บ้านหมู่บ้าน
30 บาทจ้า
บนภูเขานะคะ
บ้านตะเปิดบนเขามีน้ำตกด้วยค่ะ
บ้านตาเปิด คุณแม่ซื้อมันคือแปลกๆตาเปิดมันแปลว่าอย่างค่ะที่ไปที่มา
มัน เป็น
บ้านนี่เป็นชนกลุ่มหน่อยเป็นภูไทยเป็นย่อ
มัน มี11 เผ่า
เป็นโซ่บอ
11เผ่านะคะผู้ไทยย่ออีสานลาวมีหมด
อ่ะมีเผ่าอย่างไรแม่
แปดต้นเผ่าเนี่ยเนาะ
หนึ่ง บอเขตนี่ไหมมันมีเผ่าเอียงแน่
ทุกเมื่อเราบอกค่ะ
ผู้ไทยย่อ
ย่อกับมี
อีสานลาวกับผสมกัน
อีสานลาว
หลายหลายอย่าง
โอ้นี่ผสมแบบชาติพันธุ์เนาะคุณแม่เนาะสมัยก่อนนี่สิแต่งงานข้ามสายพันธุ์ข้ามเผ่าบ่ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่จะตำป่าใช่ไหมคะ
แล้วแต่
จ้าตำป่าเลยคุณแม่วันนี้เราจะกินตำป่านะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราหิวข้าวมากเลย
ตำปลาอยู่ปลา
ตามป่าอยู่ในบ้าน
จ้า ตำป่านะคะ
จ้าตำปลาเนี่ยตำ
สูตรบ้านตะเปิดนะคะท่านผู้ชม
บ่เผ็ดนะครับบ่เผ็ดหลาย
นะคะ นี่คือสมาชิกในหมู่บ้านของเรานะคะด้านหลังก็จะเป็นต้นยางนะคะต้นใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมบ้านตาเปิดนะฮะอันนี้ก็คือสินค้าในชุมชนของเราอันนี้เป็นฟาร์มสั่งมาจากไหนคะเขาวงหรือว่าที่ไหนคะ
แกง
อ๋อบ้านแก้งนางแสดงว่าฟาร์มของเราเองเหรอ
ไม่ค่ะ
อันนี้จอไม้นี้นะคะมีตูดไก่ดิฉันชอบกินตูดไก่ค่ะท่านผู้ชม
แกงโพนี่อยู่นี่ก็เป็นน้ำตกตะเปือกันจ้ะนี่
อ๋อมีน้ำตกตะเปิดด้วยใช่ไหมคะ
นี่ฝากสะพานไปอีกก็เลี้ยวซ้ายจ้ะ
อันนี้คือเครื่องปรุงของตำป่าก็จะมีถั่วงอก
ค่ะ ตำป่าไทยผู้นะคะเด้อ
อะไรก็คุณแม่
ปลาไทยผู้
ตำป่าไทยผู้
อ๋อไทยผู้บ่
มันบ่แม่นปลาตำผู้
แต่ผู้คือผู้ไทย
อันนี้ก็จะมีผักดองมีลูกชิ้นมีหอม
เอารสจัดจ้านด้วยค่ะแม่ค่ะ
นะคะท่านผู้ชม
เอ้าคนนี้ไม่เผ็ด
เอา
แล้วก็อันนี้ก็คือกุ้งฝอยนะคะท่านผู้ชมกุ้งฝอยสีสวยๆนะคะ
จ้า
โอ้ยเขาเป็นตาแสบแท้
แล้วก็ปลากรอบนะคะท่านผู้ชมปลากรอบของเรา
คั่วเองค่ะคั่วถั่วเอง
ถั่วนะคะถั่วนะคะสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านของเรา
เองครับ ปลูกเองคั่วเอง
ไม่
ปลูกเ
นักเลงพอ
ปลูกเองซื้อมาแต่คั่วเอง
อง โอ้
เอาบ่
ใช่ไหมคะ
ซ่อง โอเค
แม่ค้าจริงใจมากนะครับแม่ค้าจริงใจอีหลี
เลิศมากเลิศมาก
ซื้อมาคั่วเอง
วันนี้เรารุมแม่ค้านะคะ
ดิบเป็นอย่างพริกแห้งเป็นอย่าง
อันจะขึ้นสีนิดหน่อย
โอ้ย ให้เขาน้ำเลยนะแม่เด้อ
อันนี้ใส่พริกนะคะพริก
บ่ใส่พริกแดงบ่
อันนั้นก็ใส่ค่ะ
แห้งพริกแห้งมันจะหอมนะคุณแม่เนาะพริก
จ้ะ
ใกล้ๆกินแต่ตาด้วยค่ะ
แห้งมันจะหอม แล้วก็ใส่กระเทียม
ร้านยังล่ะแม่นี่ร้านยังล่ะร้านแม่ยังครับซื้อร้านยัง
ร้านหอดด้วยค่ะ
ร้านแม่ท็อปค่ะ
คุณแม่มีความตั้งใจนะคะคุณแม่ตั้งใจ
แม่ท็อป
อย่างเดียว
แม่ท็อปนี่ก็เป็นผู้ชายเนาะ
ใส่ใจดูแลใจใส่นะคุณแม่
ก็เป็นผู้ชายเนาะว้าย
ชายเป็นผู้ชาย
โอ้จะเห็นลูกซ้ายคุณแม่เด
แม่โจ๊กกับเจ้าเนาะบาท
้
ดูในโทรศัพท์อ่ะเอาลูกไส้บ้างนะ
นั่นดิ
ใส่โอ
ไอ้หอลูกซ้ายแหละค่ะบาท
้ยตายตายตาย
เอาปล่อยบ้างนะลูกเรียกปล่อยบ้างนะเรียกไปบ้างนะลูก
แม่โจ๊กลากไทยจับน้ำมูเน
อ่ะอีหลารอบ่ลูก
หล่อพิมพ์เข้าไป
าะบาท
โอ้ยอยากพ่อเด้
เลยสันติภาพผิวอ่อนเจอเลย
โอ้ยตายตาย
บ่อายุจักปีละคุณแม่
28 จ้า
โอ้ยคงสิมีลูกมีเมียแล้วนะ28 ปีนี่เนาะ
อันนี้สั่งตำเลยฮะ
นี่ลูกสาว
อ๋อลูกสาว
เรื่องไหน
อันนี้เราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะท่านผู้ชมใส่มะเขือเทศนะคะ
บอกว่าเรื่องสัมผัสลูกไส้
แม่ค้ามืออาชีพนะคะ ดูการฝานนะคะ การฝานของเรานะคะ
เฮ้ยโม่ไหมลูก เปลี่ยนมาสั่ง
นี่คือธรรมชาติของคนในชุมชนนะคะท่านผู้ชม
มีหลายช่องมาไทยป่ะแม่
ธรรมชาติของเรานะคะ
มอจ้าเพิ่งมาเนี่ยล่ะว่าดีใจหลายเดี๋ยวเท่านั้น
โอ้ยดีดีดีมากคุณแม่คุณแม่ดีใจ
นี่ไอ้ปิ้งไก่เจ้าสร้างไว้ไอ้
คุณเจ้าตัวชิมคุณโจ๊กลากไทยแล้วก็พี่ติ่งนะฮะ
นี่คือลักษณะของคนอีสานนะคะ ของคนอีสานเราจะมีความร่าเริงนะคะ เราจะมีความจริงใจไม่มีการเสแสร้งนะคะตอนนี้ก็ใส่มะนาวช่วงนี้มะนาวเยอะนะคุณแม่เนาะเออหลายเด้อช่วงนี้หนาฝนออกดกข้างเนาะ
นี่พี่ปิ้งไก่ไอ้พี่ใช่สองไม้นะลูกจองมาจากบ้าน มะนาวตัวเองด้วย ไม่ได้ซื้อด้วยของตัวเอง
นะคุณแม่จะกดๆลงไปนะคะ จะไม่ตำแรงนะคะ ใส่น้ำนัวค่ะน้ำนัวนี่มาจากที่ใดคุณแม่ซื้อหรือว่าทำเอง
น้ำนัวซื้อมาแล้วมาปรุงเอง
อ๋อมาปรุงเองมีสูตรลับเฉพาะนะคุณแม่เนาะ
ใช่
เลิศมากนะคะ ยังไม่ใส่เส้นนะคะท่านผู้ชมสวยมากค่ะท่านผู้ชมหน้าตาดีมากเลย
เบื้องหน้าตาตำมะฮุง มันมีเส้นอยู่มันมีเส้น
อันนี้คือใส่เส้นมะละกอของเรามะละกอปลูกเองหรือว่าสั่งซื้อ
วุบ
ไม่สั่งซื้อมาจากสวนกลับบ้าน
คะ สั่งซื้อสวนกลับบ้านนะคะ
แม่ค้าเขาจริงใจได้ครับ
ไม่ได้ข้ามจังหวัดนะคุณแม่เนาะ ไม่ได้ข้ามจังหวัดมาเนาะไม่ได้มาจากแบบราชบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซื้อจากแก่งนางเรานี่แหละ
โอ้ดินภูเขาค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามากินส้มตำดินภูเขานะค
ของเราที่แก่งนาง จ้า
ไปเอาเสียงช่องแล้วเด้
ะ
แต่ว่าได้
ขาย
ว้ายคือรอแต่ลูกซ้ายคุณแม่รอค่ะเด้อ
รักอยู่กับเมียจันนะ
แล้วคือขึ้นด่าล้านนางแท้
พูดด้วยกันเป็นนักร้องบ่
มาค่ะทำงานโรงงาน
บอกแล้วคือรอแต่คุณแม่ โอ้ย
รอจะเกิด
ปลาแดงนัวบ่
แม่ค่ะวันนี้เอาเงินไปค่ะเพิ่นบอกนะ
เสียดายเนาะ
ได้แม่กับบ่ว่า
อันนี้เราก็ใส่สูตรลงไปนะคะ
เว้ย
บ่ตำแล้วง่ายแล้วเนาะบาทนี่เนาะ
หอมนะท่านผู้ชม
หมอกกะลง
อ๋อพอเราใส่เครื่องตัวนี้เราจะไม่ตำนะคะ
เราจะไม่ตำมันจะละเอียดเกิน
อ๋อมัน
คนเอา
จะแตกเนาะคุณแม่เนาะ
โคเลนะครับแต่โคเลเอา
จ้า
นะ ถั่วงอกก็จะหักอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูไม่สวยอู้ท่านผู้ชมหอมนะคะ
จ้า
ถ้าเกิดเรามาอยู่แบบหน้าครกจริงๆโอ้หอม
ประเด็กตวง
ตำหูดังตึ้งเลยค่ะท่านผู้ชม
อันเห็นลูกชายแล้วล่ะหอมไปเบิด
ที่มาของเสียง
เอ้ย
ที่มาของเสียง
ดูสีหน้าแววตาของแม่ค้านะคะนี่เป็นความแบบว่า
ให้เสียงโดยครูโจ๊กนะครับ
ความสดชื่นนะคะท่านผู้ชมเลิศมาก
ซุ้มเฮามีหน้าที่เงียบ ซุ้มเฮาห้ามปาก
เอาสิไปแต่แสบแท้ โอ้ย
เลิศจริงๆค่ะดูซิทุกคนจับจ้องคุณน้ำคุณติ่งนะคะ
โอ้ยอยากมีข้าวปุ้นอยู่บ่คะ
จับจ้องนะคะจับ
พูดว่าค่ะ
ค่ะ
จ้อง
มี
เอาข้าวปุ้นใส่เด้อค่ะมากปลาแดกเป็นตาแสบเถอะ
น้อยประเดี๋ยว เดี๋ยวนะ จาน โอ้ยมันปาก
เอาปลาใส่ตอนบ่คะ
ส้มตำสูตรบนภูนะคะ
ก้อนบอกค่ะจะสั่งเลยค่ะ
คือปลาใส่ตอนน้ำเนี่ยปลาแดก
บ่เป็นหยัง
มะละกอสูตรดินภูนะคะ
โอ้ตัวแซ่บแท้
ค่ะ
มะละกอสูตรภูเขาค่ะท่านผู้ชม
จะ ตำปลาบันตะเปิดเนาะ
สมันเลิศนะคุณแม่เนาะ
โดยแม่ท็อป ตำปลาแม่ท็อปแต่ว่าท็อปนี่คือลูกชายเราด้วยครับ
อันนี้คือเส้นมะละ
จ้า
ขนมจีนเส้นข้าวปุ้นบ้านเรานะคะ
ถ้าพิมพ์เข้าไปค่ะลูกไส้กับสันติภาพผิวอ่อนค่ะ
นั่นเด้
ตลุกซ้ายรออีหลีคุณแม่
เอาผิวอ่อนนั่นสกุลปิยพงษ์ผิวอ่อนเถอะ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นอะไรกับปียพงษ์ผิวอ่อนคุณแม่
ไม่รู้
มาหู
อ๋อ
มันตรงกันค่ะที่เอิร์ธตรงๆกับคุณแม่บอกไว้รู้ค่ะ
แต่จริงๆก็จะเป็นเครือญาติกัน เป็นเครือญาติกันเพียงแต่ว่าพ่อแม่ตายายเราไม่ได้นำเนาะคุณแม่เนาะโอ้เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมเสร็จแล้ว
เอ้ยจังน้อยเขาก็จะไปน้ำตกตาเปิด ไม่ไปนี่เนาะเลี้ยวซ้ายแม่นบ่ครับ โอเคครับบัดนี้
เอาเขากินเพื่อนในบ้าน
ค่ะ
ไปกินครับบัดนี้ถึงบดกินได้บัดนี้
นี่นะ
ปิ้งไก่นะคะ
อีก อันสุกออกมาโหลดได้สุก
ปิ้งไก่เราแบบไก่ย่างของเราน่าทาน
คนละไม้ไหมกี่ไม้เลย
อันนี้ เราย่างด้วยถ่านแบบธรรมชาติจริง ๆนะคะ อันนี้เป็นถ่านแบบไม้บนภูเขานะคะ
เอาทำซุกและบ่ล่ะ ซุกและบ่ล่ะ
จ้า
เอาเลยเอาซุกแล้วสองไม้แล้วสั่งกระทะย้อยมาเนาะเอาสี
เอามาเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือเราอาหารริมทางที่เราหิวข้าวนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราหิวข้าว
ถ้าปิ้งไก่ก่อน
เราหาที่กินได้ที่บ้านตาเปิดนะคะ เพราะว่ารอบ เส้นทางของเราอยู่บนภูเขานะคะท่านผู้ชม
เออ
น่าทาน
ติบเขาว่าไงเป็นตีบเด้อพี่น้อง
อุ้ยติบเข่าใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
ไก่
นี่เขาเรียกว่า
ไก่ก็มีนะคะ
น้ำใจขนาดอยู่บนภูเขาของเรานะคะ น้ำใจของแม่ค้าก็จะมีน้ำใจ
นี่ครับผลงานของเรานะครับ
จะมีความเป็นท้องถิ่นของเราอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ตำปลาบันตะเปอะโดยแม่ท็อปครับผมมีไก่ย่างพร้อม
งานเนี่ย
คลิปนี้ห้องสบายครับกินครับ
สอง
พี่นาตี้
กินข้าวสักวันครับกินข้าวนะครับ
ตัดริบบิ้นจ้า
ให้คุณติชิมครับ
พี่นาตี้ ตัดริบบิ้นเป็นยังไงคะ
ขอคำใหญ่ๆครับ
อันนี้คือนักชิมมืออาชีพของค่ะ
ไม่อร่อยไม่ให้ออกจากบ้าน
เป็นยังไงคะเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแบบไหนบ้างคะมีรสอะไรคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
รสนัว
ช่อง
นัวนัวก็คือมันอร่อยมันนัวผงชูรสหรือเปล่าหรือว่านัวจาก
เอามุเจ้าว่าไปใครสิกินใครหิว
น้ำหมัก น้ำหมักของเราก็คือปลานะคะ
ทุกอย่าง
มวน
แต่ว่าแซบหลายนะคะ
จากปากเกิดพี่น้องมาเด้อบาดนี้เด้อ
ถ้าเกิดพี่นัตตี้บอกว่าแซบหลายนัวเนี่ยคือสุดยอดแล้วเกินคำบรรยายค่ะท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ
เกินค่ะ
รับประทานได้ค่ะ
เอาเป็นอย่างจังเป็น